คำเตือนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ
Status Luna Classic นะครับณตอนนี้นะครับยอด Staking อยู่ที่1 trillion กับอีก 22,000 ล้าน Luna Classic นะครับก็มียอด Staking เพิ่มอีก 4,757 ล้าน Luna Classic นั่นเองนะครับ แล้วก็ยอดทาง Transaction เนาะหรือการใช้งานบนบล็อกเชนนะครับ ก็มีอยู่ที่ 303,000 นั่นเอง ก็มีน้อยลงไปบ้างนะครับ โอเคนะครับ ล่าสุดนะครับมีการถอน delegate ไปค่อนข้างเยอะนะ undelegate มีการถอนไปบ้าง การ restaking บ้างเป็นธรรมดานะครับ ส่วนหลักๆแล้วก็มีคุณ Happy Catty เนาะเป็น top อยู่นะตอนนี้นะสำหรับคนที่เข้าไป staking support นะ แล้วก็อะไรเนี่ย ชื่ออูเกรเหรอ อูเกรนเออ นั่นแหละอ่านชื่อไม่ค่อยออกนะครับ ก็มีตามมานะครับ ตามลำดับนะครับ ก็มีการ staking มาเพิ่มพอสมควรนะครับ เรามาดู total supply กันบ้างนะครับ total supply ตอนนี้ Luna Classic นะครับ มีการ burn ไปมากถึง 63 ล้าน LUNC นะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ ก็ burn กันเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็วันนี้มีการ burn ไปแล้วมากถึง 16 ล้าน LUNC นะครับ ก็ยังไม่จบวันนะ น่าจะเยอะกว่านี้ได้อีกนะครับ ส่วน USTC Supply เมื่อวานมีการ burn USTC ไปมากถึง 42,990 USTC นะ ส่วนวันนี้ก็อยู่ที่ 4,496 USTC นะครับ ยอด staking นะ สังเกตดูมีการถอนออกไปเยอะพอสมควรนะ ช่วงนี้นะ เกิดอะไรขึ้นกับ chain กันบ้างนะครับ เจ้าตัว ratio นะ เลยโชว์ที่ 14.95% นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะกลับมาสู่ยอดสูงสุดได้อีกนะ น่าจะมีการถอนไปทำกำไรกันบ้าง หรือเดี๋ยวน่าจะมีการคอยเข้ามานะครับ โอเค เรามาดูข่าวสารล่าสุดนะครับสำหรับ Validator ชื่อดังนะ คุณ Crazy นะครับ ได้ประกาศยุติการเป็น Validator หรือว่าถอน node ของตัวเองออกนะครับ ก็ใครที่ไป staking กับคุณ Crazy นะครับ นะหน้าตาพี่แกก็จะประมาณนี้นะครับ คุณเครซี่นะครับก็ ไปดูแลกันดีๆนะเงินของท่านอยู่ในนั้นนะครับก็เขาบอกว่าเหลือ ฉันได้รับคำเตือนนะครับเหลือเวลา 21-20 วันในการที่จะถอนออกมานะรวมถึง เขาได้เอาค่าคอมมิชชั่น 5% เนี่ย ไป burn อย่าง นั่นเองนะครับก็น่าจะมีการถอนตัวออกไปเนาะ เขาบอกว่า มันสนุกมากๆนะครับแต่สถานะของห่วงโซ่และการตายของขบวนการเผานะ ทำให้ฉันต้องแยกตัวออกจากชุด Validator นั่นเองนะน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณเครซี่นะครับต้องออกจาก Validator นั่นเองนะใครถืออยู่ หรือว่าไป staking กับพี่แกอยู่ก็ ดูเหรียญตัวเองด้วยนะครับไปถอนออกด้วยนะครับหรือว่าโอนไปอีกเจ้าหนึ่งก็ได้นะ โอเค เรามาดูเนื้อหาหลักๆกันดีกว่านะครับวันนี้ เนื้อหาหลักๆการอัปเดต USTC Weekly นะ ในสัปดาห์ที่ 6 นะครับ ก็ มีการมาอัปเดตนะค่อนข้างไม่ค่อย แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะครับหนึ่งอย่างก็คือ คุณอเล็กนะครับคุณอเล็กได้ทำการตรวจสอบเพิ่มเติมว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ USTC อยู่ดีๆหายไปนะ200 ล้านตัว200 ล้านเหรียญนะออกจากโอโซนนะอยู่ดีหายไปนะไอ้800 ล้านที่เราจะไปเผาไปเผากันเนี่ยจะถึง800จริงหรือเปล่านะ ในขณะนี้นะครับ เพื่อระบุว่าเงินทุนหายไปไหนแล้วนะครับกำลังหาทางติดตามดูว่าเฮ้ยมันหายไปได้ไงนะกำลังทำการสอบสวนอยู่นะพวกเขานะว่า เฮ้ยมันหายไปได้ยังไงนั่นเองมีการยักยอกหรือเปล่า มีการแฮปหรือเปล่านะครับก็ รอดูนะครับว่าคุณอเล็กจะได้ออกมาโพสต์ให้เราเห็น ว่าอยู่ดีๆมันหายไปไหนนะครับ แล้วก็คุณแฟฟฟี่นะครับคุณคลายแจ็คนะแล้วก็เลดไลน์นะครับ ได้ทำการปรับปรุงสร้างแบบจำลอง การจำลองสำหรับรายงานที่เน้น ในการให้บริการด้าน Buyback Protocol นั่นเองนะครับของ โดยคุณลิปไลน์นะครับก็ได้ทำการ โหลดการซื้อขายในอดีตบน Binance นะเพื่อไปทดลองใช้ในโปรเจกต์หรือว่าโปรแกรม Buyback ของเขานะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะในลักษณะการจำลองการเก็งกำไรเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมว่าควรปรับปรุงในจุดไหนและก็ตัวโปรแกรม Buyback นั้น ทำงานได้ดีหรือไม่นะ เป็นการช่วงอยู่ในช่วงทดสอบนะครับ อยู่ในช่วงทดสอบหา bug ต่างๆ นั่นเองว่าเฮ้ยมันเกิด bug อะไรเกิดขึ้นไหมกับโปรแกรม Buyback หรือโปรโตคอลตัวนี้นะครับ ว่ามันจะราบรื่นไปได้ดีหรือเปล่านะ ก็อยู่ในขั้นตอนการทดสอบและตรวจสอบนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับคุณแฟบฟี่นะครับ แล้วก็คุณไข่แจ็ครวมถึงเรดไลน์นะยังได้เริ่มทำงานเตรียมข้อมูล เพื่อจะไปใช้ในตัว Interactive นะครับ เจ้าตัว Report นะที่สร้างขึ้นโดยเครื่องมือของ Terra Algo Backtest นั่นเองนะครับ ซึ่งจะช่วยในการ ขั้นตอนนะมันจะช่วยในขั้นตอนของเจ้าตัว Buyback Protocol มากขึ้นนะทำงานได้อย่างไร และจะได้ไปนำเสนอให้กับทาง Exchange ต่างๆนะครับ เพื่อ จะให้ Exchange นั้นได้เข้าใจว่าตอนนี้เรามี โปรโตคอลเกี่ยวกับ Buyback อยู่นะ ตอนนี้จะช่วย support ในเรื่องนี้เรื่องนี้ ทาง Exchange ต่างๆ สามารถช่วย support ในเรื่องนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย เราจะได้คุยและเข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ เพื่อจะให้เขาได้มา support ทีมหรือ support เหรียญ ใน โครงการของเรานั่นเองนะครับ ส่วนคุณบิโบนะครับได้ประสบความสำเร็จในการพยายามที่จะจัดทำเอกสารทั้งหมดเกี่ยวของโคลัมบัส 5 นะ ตอนนี้เขาจะโยกไปใช้โคลัมบัส 6 แล้วนะครับ ก็ต้องมีการรื้อเอกสารหรือโค้ดต่างๆ เพื่อจะไปใช้เนาะ ไปใช้ในโคลัมบัส 6 นั่นเอง หรือว่าตัวนี้อัพจากโคลัมบัส 5 ไป 6 <laughs> นะก็หรือว่าเราอัพจาก 4 ไป 6 เอ๊ะจำไม่ได้นะครับ น่าจะไป 5 ไป 6 นั่นแหละครับ ก็ตอนนี้เนาะมีการพยายามอยู่นะครับ แกะโค้ดต่างๆ เพื่อจะมา support เจ้าตัวโคลัมบัส 6 นั่นเอง รวมถึงอธิบายความซับซ้อนของ Market Module นะ และเป็นโมดูลที่ใช้งานในฟังก์ชันในการทำงานต่างๆนะครับ เพื่อให้กระจายถึงวิธีการทำงานของชุมชนได้รับทราบนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ทางคุณบิโบนะครับได้เริ่มทำออกแบบกลไกเพิ่มเติมที่จะสามารถอยู่ร่วม กับแนวคิด buyback ให้ได้นะของคุณเลดไลน์นะ ก็คือ ตอนนี้คุณบิโบก็ได้เข้าไปช่วยด้วยนะครับ ในโปรเจกต์ของ buyback นะ buyback protocol นะ ซึ่งรวมถึงในลักษณะที่ chain สามารถมีการยืดหยุ่นในระดับที่แข็งแรงมากพอต่อความผันผวนของราคา ก็คิดง่ายๆก็คือ สร้าง การ support นะว่าการ buyback นะถ้ามีคนซื้อหนักๆ ขายหนักๆ จะรับได้ไหม จะ support กับ โปรแกรมได้ไหม support กับราคากับนายทุนหนักๆเนี้ยอยู่ดี นายทุนเศรษฐีพันล้านพันล้านดอลลาร์นะพันล้านดอลลาร์มาซื้อเลยต้มทีเดียวก้อนเบ้อเลยอ่ะโปรแกรมนี้จะรับได้ไหมหรือว่าจะโดนดีดโดนเทโดนอะไรเหมือนก่อนหน้านี้หรือเปล่านะก็พยายาม support ในเรื่องนี้อยู่นะครับและก็สุดท้ายนี้ทาง ทีมงานเนาะได้ฝากข้อความนี้ไว้นะครับเรามั่นใจถึงความสำเร็จของ USTC Repeg นะและเราจะเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันนะครับ Terra Classic Blockchain นั่นเองนะครับก็การอัปเดตของทีม USTC นะก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็น่าจะมีเกี่ยวกับการทดสอบโค้ดต่างๆทดสอบการทำงานเนาะเกี่ยวกับโปรโตคอลนะครับแล้วก็โมดูล Marketing นะครับต่างๆเกี่ยวกับโคลัมบัสนะอันนี้สรุปย่อแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้และหน้าที่หลักๆของคุณอเล็กก็คือเหมือนนักสืบโคนันเลย <laughs> นักสืบนะเฮ้ยเงินฉันหายไปไหนวะ200 ล้านฉันจะเอามาทำงาน <laughs> สอบสวนอยู่นะโอ้อยู่ดีเงินหาย200 ล้านมันไม่ใช่น้อยๆนะ200 ล้าน USTC นะ ก็ ถ้าเอาไปซื้อ Bitcoin น่าจะได้หลายร้อยเหรียญอยู่อ่ะ ก็เยอะอยู่นะครับ ก็อยากให้กลับมาเร็วๆเนาะ โอเคนะครับเรามาอัปเดตอีกหนึ่งข้อนะครับคุณเหวียนนะ เหวียนหรือวินนะนั่นแหละผมชอบอ่านแกเป็นเหวียนนะแกเป็นคนเวียดนามนะครับก็ L1 กำลังมองหาวิศวกร support นะโครงสร้างพื้นฐานสัญญาอัจฉริยะหรือว่าบล็อกเชนนั่นเองเจ้าตัว Smart Contract นะครับ ก็ ใครนะครับมีความสามารถนะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะ Engineering นะครับก็เข้าไปสมัครกับพี่แกได้นะความต้องการก็คือ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องบล็อกเชนนะแล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับ Cosmos Worm นะครับ มีทักษะในการทำงานเรื่อง Tool Script ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับนักเขียนเนาะแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างดีดีมากด้วยนะพูดและเขียนภาษาอังกฤษได้ยอดเยี่ยมนะ ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับพวก Cosmos SDK นะครับ แล้วก็มีความกระตือรือร้น ในการพัฒนา DApp ต่างๆมากมายนะความเต็มใจที่จะเรียนรู้มีส่วนร่วมในการสื่อสารกับทีมงานในเชิงรุกนะครับมีความ ส่วนการ ที่ต้องรับผิดชอบนะก็ต้อง มี ความรับผิดชอบเกี่ยวกับ DApp ต่างๆบน Luna Classic นะครับแล้วก็พัฒนาทำงานต่างๆเนี่ยนะครับค่าจ้างเขาต่อเดือนก็คือ 2,000 ดอลลาร์ถึง 3,000 ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ส่วนชั่วโมงการทำงานก็เป็นไปตามกลไกเวลาสามารถยืดหยุ่นกันได้นะ นะก็อยู่ดีก็มีคนมาพิมพ์คอมเมนต์นะคุณเอาเงินจากส่วนไหนมาจ้างนั่นเองนะก็อย่างว่านะครับคุณ Luna Burn Army เนาะออกไปก็ต้องการหาคนเข้ามาร่วมทีมงานช่วยเหลือนั่นเองนะครับ โอเคเรามาดู Proposal กันบ้างนะครับ Proposal ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ Proposal เกิดขึ้นใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนนะการปรับตำแหน่งหรือการ ไม่ต้องการเนาะการเหมือนคล้ายๆกับยุติแหละของ ทีม L1 และก็ Hexagon ที่ทำงานอยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็การส่งเสริมการตระหนักของ ผู้เข้าร่วมประชุมนะในการกระจายอำนาจและก็ปรับโครงสร้าง L1 ปรับโครงสร้างใหม่เพื่อพิสูจน์ว่าการทำงานนั้นสำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีนั่นเองนะเหมาะสมกับการรับเงินทุน นะรวมถึง Proposal CEO สำหรับ Terra Classic Network นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับ เจ้าตัว Proposal ที่จะมายุติหรือ ยุติการทำงานของทีม L1 กับ Hexagon นะครับ ที่ผมเคยได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับไปย้อนดูกันได้นะครับก็ ผลออกมาอยู่ที่ เห็นด้วยนะหรือว่าใช่นะครับอยู่ที่ 64.7% นะและไม่อยู่ที่ 2.8% นะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ อยู่ที่ 31.22% นะก็รอดูนะครับว่า proposal นี้จะ ผ่านหรือไม่นะครับ จะสิ้นสุดลงในวันที่ 16 นั่นเอง นะก็รอลุ้นๆกันดูนะครับ ส่วนการเสริมสร้างนะเสริมสร้างการตระหนักรู้ของผู้เข้าร่วมประชุมนะครับหรือการกระจายอำนาจนะในตัว proposal นี้นะครับเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเพราะผมก็อ่านแค่คร่าวๆนะครับว่าเขาต้องการอะไรนะ เราพยายามอย่างต่อเนื่องในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งนะครับและก็ให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะบนเชน Terra Classic นะครับให้ความสนใจในการรวมศูนย์มากขึ้นนะ โดยเขามีความกังวลนะครับต่อสถานการณ์ปัจจุบันนะ ให้เห็นการกระจายอำนาจในการลงคะแนนนะที่ไม่สมส่วน โดยผู้ตรวจสอบนะครับความถูกต้อง 5 อันดับแรกนะว่ามันมีเยอะเกิน 40% ซึ่ง มันจะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ balance อ่ะถ้าคนหนึ่งแบบ proposal หนึ่งออกมานะครับแล้วก็มี head หรือว่ามีคนที่ มีสิทธิ์โหวตเยอะมากๆเพียงแค่4คนถ้า4คนนี้ครับ เขาไปฮั้วกันเพื่อผลประโยชน์ proposal 1 proposal นะครับก็จบเลยนะครับถึงแม้คุณจะโหวต no เพราะvalidator ตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ยจะไปโหวตไม่เห็นด้วยยังไงก็ตามนะครับถ้า3ใน4คนนี้ไปโหวตปั๊บเนี่ยกลายเป็นผ่านทันทีนะ ก็ เนี่ยแหละครับเขาป้องกันตัวนี้เนาะว่ามันจะมีผลประโยชน์เบื้องลึกเบื้องหลังกันหรือเปล่านะลองไปอ่านดูกันได้นะครับใน Station Terra Money นะครับบน เนี่ยครับบน URL นี้นะครับเพื่อนๆพิมพ์ไปได้เลยนะครับ ก็เข้าไปดูตรง ธรรมาภิบาลหรือ Proposal หรือ Government นะครับมันจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ <laughs> ลองไปแปลกันดูนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็มีคน โหวตเห็นด้วยเพียงแค่ 15.16% แล้วก็ไม่เห็นด้วยเลยก็คือ 84.76% นะครับแล้วก็ ส่วนงดเว้นกับ ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งก็เล็กๆน้อยๆเนาะ ส่วนใหญ่จะเน้นหนักไปทาง 84% นั่นเองนะ ก็ถือว่าเจ้าตัว proposal นี้ ก็น่าจะไม่ผ่านนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คะแนนหลักๆมันจะไปอยู่ที่4 validator top เนี่ย ถ้าเจ้าใดเจ้าหนึ่งเขาไปโหวต เห็นด้วย ภายใน3ใน4คนเนี่ย3ใน4คนเนี่ยก็ไปโหวตปุ๊บก็จบเลย ก็ยังไงก็ผ่านเราก็จะไปท้วงเขาไม่ได้เพราะเขามีสิทธิ์ในการโหวตเยอะที่สุดนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง มันควรแบบน่าจะทุกคน ที่ถือบิตเจ้าที่ถือ Luna Classic มีคะแนนโหวตเพียงแค่หนึ่งอ่ะทุกคนเลยนะ ก็ น่าจะแจ่มนะเหมือนเลือกตั้งอ่ะ <laughs> ทุกคนมีเพียง1สิทธิ์1เสียงเท่านั้นแต่ทุกคนจะต้องไปใช้สิทธิ์ในการโหวตและจำกัดเวลาในการโหวตนั่นเองคุณจะมีคนมา staking ด้วยเป็น10เป็นร้อยเป็นล้านเป็นพันล้านเป็นอันดับ1อันดับ2ถือเป็น 50-40% เนี้ย คุณไปโหวตคุณก็ได้แค่1โหวตเนี่ย อันนี้ก็น่าคิดนะอย่างเราเพื่อนๆที่รับชมอยู่เนี่ยถือ Luna Classic เพียงแค่1ล้าน2ล้านเนี่ยหรือว่ามี เพื่อนบางคนถือแค่200,000 500,000เนี่ยไปโหวต no ให้ไปโหวต yes ให้ก็มีผลเพียงแค่คนละ1คะแนนเนี่ยไม่ว่าคุณจะถือเยอะถือน้อยเพียงใด คุณก็มีสิทธิ์โหวตเนี่ย มันก็ดีนะครับแต่ก็อย่างว่าแล้วครับเราจะไปสู้เสียงเยอะๆนะตอนนี้ได้หรือเปล่าแค่นั้นเองเนาะ เหมือนการต่อสู้การเลือกตั้งณปัจจุบันนะครับในประเทศใดประเทศหนึ่ง <laughs> นะครับเราจะไม่พูดถึงการเมืองเนาะโอเค นะครับเรามาดู proposal ต่อมานะครับเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างทีม L1 และเมื่อปรับโครงสร้างใหม่เพื่อพิสูจน์ว่าการทำงานสำเร็จลุล่วง ก่อนหน้านี้จะได้รับเงินทุนนั่นเองนะครับ <laughs> นั่นเองนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ไม่มีเงินทุนงาน L1 สำหรับบล็อกเชนอีกต่อไปจนกว่าคุณเวียน จะถูกไล่ออกในฐานะผู้นำ L1 อ้าว ชิบหายแล้ว ถ้าคุณเหวียนออกแล้วใครจะมาลุยต่อล่ะครับ <laughs> นั่นเอง นะ แล้วก็ชุมชนไม่เคยโหวตให้เขามาเป็นผู้นำตั้งแต่แรกนะ กรุณาลงชื่อและบอกต่อนะครับ PM ต้องเป็น KYC ดีหรือมีประวัติโดยย่อในการตรวจสอบนะครับ ค่าใช้จ่าย KYC จะต้องมีการ ก็คิดง่ายๆ คือทุกคนValidator ทุกคนต้อง KYC นะครับ ใครที่จะมาเป็น Head ก็ต้องเปิดเผยตัวตนในการดูแลนั่นเองนะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายในการ proposal ต่างๆนะครับ ที่ออกมาให้กับ นักพัฒนา เมื่อชุมชนโหวตจัดการโปรแกรมโครงสร้างแล้วเขาหรือเธอจะกำหนดองค์ประกอบของทีม L1 อีกครั้ง สมาชิก L1 แต่ละคนจะต้อง KYC หรือมีประวัติโดยย่อที่สามารถตรวจสอบได้นะ รวมถึง อะไรเนี่ย ของคุณ Happy Catty นะสำหรับการฉ้อโกง ต่างๆนะ หากไม่มีการฉ้อโกง หรือมีข้อตกลงระหว่างโอ้โหนายกรัฐมนตรีล่ะ <laughs> นะ Validator นั่นแหละ ก็ และคุณ Happy Catty ผู้รับสมัครที่เหมาะสมนะในการทำงานนี้หรือไม่อ้าวโอเค ก็เหมือนกับเขาจะโจมตีกันโจมตีไปโจมตีมานะเขาเหมือนโหวตว่าจะให้คุณ Happy Catty นะเป็น leader ในการพัฒนานะครับ แล้วก็โหวตคุณเหวียน ออกจากผู้นำทีม L1 นั่นเองนะครับ <laughs> เพื่อนๆก็ลองไปอ่านรายละเอียดกันดูนะครับว่า proposal เนี้ยเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะขอไปเจาะลึกลึกๆ แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีเนาะซึ่งวันนี้ก็ มีเวลาจำกัดในการเตรียมข้อมูลพอสมควรนะครับ ว่าที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะ เดี๋ยวน่าจะเป็นไลฟ์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะ ว่า proposal นี้ลึกๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับ แต่ที่แน่ๆเห็นหัวโพสต์ขึ้นมาว่าคุณเหวียน ต้องออกจากในฐานะ ผู้นำทีมของทีม L1 ก็ ชัดเจนนะครับ <laughs> แล้วก็มีคนแล้วก็ข้อเสนอนี้นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับการ KYC การยืนยันตัวตน หรือว่าการระบุประวัติการทำงานให้กับทีม นักพัฒนา ของ ทีม Luna Classic ทั้งหมดได้รับทราบนะครับว่าเขาคือใครเขาเป็นใคร เขามีวิสัยทัศน์ยังไงนะครับถึงจะมาเป็น head ได้เหมือนต้องเปิดเผยตัวตนให้ทุกคนได้รับทราบนะครับ ว่าเขาคือ head ในการพัฒนาทีมนี้นั่นเองนะครับ ก็ผลโหวตก็ออกมาว่า ไม่ <laughs> และควรยับยั้งนะครับหรือว่า no with veto นั่นเองมากถึง 93% นะครับก็น่าจะไม่เห็นด้วยกันพอสมควรเนาะ โอเค proposal สุดท้ายนะครับ การเลือก CEO นะสำหรับ Terra Classic Network นะครับ อันนี้ proposal นี้สั้นสรุปได้เลย <laughs> การ จะเลือกใครสักคนมาเป็น CEO ของเครือข่าย Terra Classic นะครับในตำแหน่งปัจจุบันเหมือนจะดูเหมือนว่า ชุมชน Luna Classic USDC ได้เนื่องจาก 1. Terra Classic นั้นมีเครือข่ายที่ใช้งานอยู่โดยมีบล็อกเชน เฉพาะที่สามารถเรียกใช้แอปพลิเคชันได้จำนวนมากนะ 2. เรามีบุคคลที่มีความโดดเด่นมากๆอย่างเช่นคุณพิตีซีซี่นั่นเองนะในฐานะบุคคลที่มีอิทธิพลและคุณเอ็ดเวิร์ดคิมหรือศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดคิมนะครับในฐานะนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญ และมีความมุ่งมั่นค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ 3. เรามีผู้ตรวจสอบความถูกต้องที่ทรงพลังอย่าง Allnode อยู่เพื่อสนับสนุน ผู้ถือที่อยู่รวมกันเป็นทีมนะอย่างแข็งแกร่ง และมีการอัปเกรด node ของเครือข่ายบล็อกเชนอย่างต่อเนื่องนะครับ ในทางกลับกันนะครับเรามีผู้มีอิทธิพลและผู้ตรวจสอบเชิงรุก ในเชิงเครือข่ายเช่น Twitter หรือ X นะครับเช่น คุณ Happy Catty นะ Luna DAO หรือคุณ Crazy นะครับ ซึ่งเชื่อ ว่าสามารถ ใช้ ให้คนเหล่านี้มาเป็น CEO ได้นะครับก็เหมือนกับว่า คุณ Happy Catty อ่ะแกก็เอามาทำ proposal เกี่ยวกับ L1 ไม่ดีบ้างให้ L1 ออกไปบ้างนู่นนี่นั่นเหมือนแกพยายามบงการอยู่เนาะมาพยายามปลุกปั่นชุมชนอยู่ เขาก็เลยมี proposal เสนอ CEO แม่งเลยก็คือ อ่ะเรามาเสนอกันดีกว่าว่าใครจะเป็น CEO คุณ Happy Catty ไหม หรือว่าจะเป็นคุณลูน่าดาวหรือว่าเป็นคุณ Crazy หรือว่าจะเป็นคุณพี่ตีซีซี่แต่พี่ตีซีซี่แกก็คงไม่เอาอยู่แล้วแหละ ส่วนอาจารย์เวทเอิร์ธคิมแกก็ไปทำ AI ของแก บล็อก Entropy อยู่เงี้ย แกก็จะมาวุ่นๆอยู่กับตรงนี้หรือเปล่านะลองไปดูนะครับรอดูว่า proposal นี้จะผ่านหรือไม่นะครับหลักๆใจความแล้วตอนนี้ก็ ไม่เห็นด้วยนะ ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็โหวต no วิวิโตไปมากถึง 55.75% นะครับ แล้วก็ไม่อีก 39.15% ส่วนเห็นชอบก็มีแค่ 2.19% นะ อารมณ์เหมือน โหวตไปจบๆ ไม่มันมี head ไปเลย เวลามันผิดพลาดอะไรประการใดก็จะได้แบบด่าเป็นรายบุคคลได้นะ ว่าใครเป็นผู้นำใครเป็นคนจัดการใครเป็นคนบริหารอยู่นะ ก็จะได้ไปถล่มยับแล้วก็ตามไปอยู่ในคุก เหมือน <laughs> นั่นแหละ นั่นเองนะ ก็ นะครับ มี proposal เกิดใหม่เยอะพอสมควรนะครับ
โอเคครับ เพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดูคลิปหรือไลฟ์เต็มๆได้ในไลฟ์ย้อนหลังได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูข้อมูลข่าวสารแบบเต็มๆครบถ้วนนะ ก็สามารถดูได้ในไลฟ์ย้อนหลังหรือว่าดูในช่วงที่ผมไลฟ์ในแต่ละสัปดาห์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ